กรมชลประทานเตือน สิบเอ็ด จังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครเฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางฝั่งแม่น้ำโขงช่วงนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นทุกวัน อย่างที่จังหวัดหนองคายและบึงกาฬก็ใกล้ล้นตลิ่งแล้วค่ะ กรมชลประทานออกประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำลุ่มเจ้าพระยา สิบเอ็ด จังหวัด ประกอบด้วยอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี ลพบุรี ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ และกรุงเทพมหานคร ให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ หลังเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มการระบายน้ำลงสู่ท้ายเขื่อนค่ะ โดยกรมชลประทานคาดว่าในอีก หนึ่งถึงสาม วัน ปริมาณน้ำที่ไหลลงเขื่อนเจ้าพระยาจะอยู่ในระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จึงมีความจำเป็นต้องระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราระหว่าง แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันอีกประมาณ สี่สิบ ถึง แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อาศัยอยู่พื้นที่ริมสอง